นี่เพื่อนบีนะคะ สมัยเรียนมหาลัยนะคะ ได้มาเจอกันวันนี้
อ่าฮะ
แล้วได้มาส่งนี้ด้วยแม่ แม่มาส่งนี้ด้วยเพราะว่า
เพราะว่าให้คุณพ่อทานอยู่ คุณพ่ออายุ 94 แล้วนะคะ
พระเจ้าช่วย 94
94 ตอนนี้คุณพ่อเริ่มมีปัญหา
ค่ะ อืม
หัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ ก็มีพี่ชายเป็นหมอค่ะ พี่ชายก็จะมาดูแลคุณพ่อ
อ๋อฮะ
มาตรวจหัวใจ
อื
ทุกอาทิตย์
ม
คุณพ่อเริ่มมีอาการหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ
อือฮะ
ก็เลยว่าลองให้พ่อทานดู
อืมแล้วตอนนี้เนี่ยคุณพ่อทานมากี่กล่องกี่เท่าไหร่นานเท่าไหร่แล้วนะ
ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วมั้ง แล้วก็ พี่ชายตรวจว่าตอนนี้อัตราการเต้นหัวใจอ่ะก็สม่ำเสมอ
อืม
ไม่มีปัญหา
จริงๆแล้วพี่ชายเป็นหมอเนี่ยนะปกติหมอเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยให้ทานอาหารเสริมอะไรเท่าไหร่เนาะแต่ทำไมพี่ชายถึงให้คุณพ่อทานเจลตัวนี้
อืมอืม อ๋อก็ให้พี่ชายเป็นหนูทดลองยาก่อนไง ให้พี่ชายชิม
คือ
แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันก็
อ๋อ
อะไรนะเขาเรียกว่า active ขึ้นอ่ะ
อืม
มันก็เหมือนช่วยเพิ่มพลังงานอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอาคือพี่ชายที่เป็นหมอนี่ทานเองด้วยแล้วก็รู้สึกดีก็เลย
ใช่ใช่ใช่
อนุญาตให้คุณพ่อทานได้
อืม
อ๋อ
สวัสดีครับ คุณแม่ชื่ออาริยานะครับ ปัจจุบันเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ แล้วก็เป็นโรคหัวใจเนาะ แล้วก็ส่งผลให้เป็นอัมพฤกษ์ใช้งานไม่ได้ครึ่งซีกวิธีการรักษาก็เคยผ่าตัดนะครับ แล้วก็กินยาพวกยาละลายริ่มเลือดนะครับ ตามที่ทางคุณหมอแนะนำก็มาได้ตัวนี้นะครับ กินเจล แต่ว่ากินเป็นรส บัตเตอร์สกอตนะครับ สีเหลือง กินได้ประมาณ 3 สัปดาห์ ผลที่ได้ก็คุณแม่กระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ดูสดใสขึ้นนะครับ พวกค่าเลือดค่าความดันต่างๆ ดูโอเค ก็ ตรวจวัดทุกวัน ก็ได้ผลที่ดีแล้วก็รสชาติดีครับ ขอบคุณครับ
ดีข้าพเจ้าชื่อวันเพ็งมาสุวรรณเนาะอาชีพ พนักงานแพทย์ ผ่านมาเคยมีปัญหาสุขภาพก็คือเป็นหายใจบ่อิ่มเนาะก็เลยไปกวดอยู่โรงหมอท่านหมอเอโกเบิ่งหัวใจก็เลยรู้ว่าหัวใจใหญ่เนาะแล้วก็เลยหมอก็ให้ยามากินแต่ก็โดยรวมก็อาการก็ ยังปกติบ่ดีขึ้นยังได้กินยาทุกมื้ออาการก็คือหายใจบ่อิ่มนอนบ่หลับเนาะหัวใจตีไวหัวใจนี่ตีฮอด100หรือว่า100 110 15 16ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นก็เลยซอกหาข้อมูลดีๆที่ว่าหรือว่าอาหารเสริมตาม YouTube หรือว่า อยู่ Google อิหยังต่างๆเนาะก็เลยได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ตัวนี้ ຮາດເນາະ ກໍເລີຍລອງຊື້ມາກິນ ຊື້ມາກິນໄດ້ປະມານໜຶ່ງກ່ອງກໍຮູ້ສຶກວ່າດີຂຶ້ນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍກິນ ກິນ ກິນຕໍ່ຈົນໝົດສອງສາມກ່ອງ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ອາການຫາຍໃຈບໍ່ອີ່ມ ຫຼືວ່ານອນບໍ່ຫຼັບ ຫົວໃຈຕີໄວ ຈາກຫົວໃຈຕີໄວປະມານ 100 ຫຼືວ່າ 115 ນີ້ ຈະຫຼຸດລົງເຫຼືອປະມານ 70 ຫຼືວ່າ 80 ຫົວໃຈຕີໄວສູງສຸດກໍຄື 85 ເນາະ ຈະບໍ່ຮອດ 100 ແລ້ວ ມັນກໍເລີ່ມດີຂຶ້ນເລື້ອຍໆ ກໍເລີຍຄິດວ່າຈະກິນຜະລິດຕະພັນອາຫານນີ້ຕະຫຼອດໄປຫັ້ນນະ ເພາະວ່າມັນເຮັດໃຫ້ອາການລາວນີ້ດີຂຶ້ນ. ອີກຢ່າງມັນກະເປັນອາຫານເສີມທີ່ວ່າບຳລຸງຫົວໃຈໂດຍສະເພາະ ທີ່ວ່າມັນມີສານອາຫານຄົບເຈັດຊະນິດເນາະ. ຜ່ານມາກໍເຄີຍກິນຜະລິດຕະພັນເສີມອາຫານອື່ນໆ ແຕ່ກໍວ່າບໍ່ດີຂຶ້ນຫັ້ນນະ ບໍ່ເທົ່າໂຕນີ້ຫັ້ນນະ. ອັນອື່ນໆກໍຄືສານອາຫານບຳລຸງຫົວໃຈນີ້ມັນຈະມີບໍ່ຫຼາຍເນາະ ເຊັ່ນວ່າໂກຄິວເທັນ ຫຼືວ່າອື່ນໆຫັ້ນ ມັນຈະມີແຕ່ຊະນິດດຽວເນາະ ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ມັນຈະມີຮອດເຈັດຊະນິດເນາະ ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈກິນໂຕນີ້ ແລ້ວສຸດທ້າຍນີ້ກໍຊິຂໍກິນໂຕນີ້ຕະຫຼອດໄປເນາະ ເພາະວ່າອາການນີ້ດີຂຶ້ນ ຫົວໃຈດຽວນີ້ 70 ຫຼືວ່າ 80 ປົກກະຕິເນາະ ແລ້ວໃຈກໍບໍ່ສັ່ນ ແລ້ວກໍດີຂຶ້ນ ນອນຫຼັບດີເນາະ.
สวัสดีครับ ผมนวัฒน์ ภาคินทรอายุ 32 ปี ปัจจุบันผมทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทำให้ต้องนั่งหน้าคอมนานๆ ไม่ค่อยได้ลุกไปไหน พอกลับถึงบ้านตอนเย็นก็ดึกแล้วผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นอย่างนี้มาหลายปีเลยครับทำให้ความดันผมสูงถึง 150 ครับ นี่คือรูปที่ผมเคยถ่ายเอาไว้เมื่อตอนวัดความดันครั้งที่แล้วนะครับ เมื่อ 5 เดือนที่แล้วครับ ผมได้พบกับฮาร์ทครับ ผมได้กินวันละ 1 ซอง พอกินวันละ 1 ซองทำให้ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยน้อยลงครับ ความดันผมก็กลับมาเป็นปกติ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ผมจะมาวัดความดันให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ปัจจุบันความดันผมเท่าไหร่นะครับ กดแล้วนะครับ นี่ครับความดันผมอยู่ที่ 124/77 ครับฮาร์ทช่วยผมได้มากเลยครับ ความดันกลับมาเป็นปกติ เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยน้อยลง รสชาติหวานทานง่าย พกสะดวกครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่หมิงค่ะ
ก็
คือพี่หมิงเนี่ยมีโรคเครียดสะสม แล้วส่วนตัวนี่คือไม่ทราบว่าโรคเครียดมันเป็นยังไง
อืม คือโรคที่บางทีเราก็ไม่รู้ตัว
ค่ะใช่ค่ะค่ะเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยพอไปหาคุณหมอคุณหมอก็ว่าบอกว่าคุณศิริลักษณ์คุณเครียดนะอ่า
อื ม
แล้วมันมีปัญหาคือว่าพอทานยาเข้าไปเนี่ยมันเราก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นนะคะ
คือหมายถึงว่าคุณหมออาจจะให้ยาแก้เครียด
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ทานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้น
อืม
ก็กลับกลายเป็นว่าหนึ่งไม่มีแรง แล้วเพลียมากทั้งวันตอนกลางคืนนอนก็นอนไม่ดี
อืม นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับนอนไม่ดีไม่สนิทไม่อะไรสักอย่างเลยค่ะใช่
นอนไม่สนิท ตื่นไม่สดชื่น อืม
แล้วคราวนี้ก็เหมือนอย่างกับตัวเองคือจะอาจจะไม่ฟื้นเลยอะไรเงี้ยมีความรู้สึกถึงขนาดนั้นเลยนะคะ
อืม คือเหมือนกับว่าเราจะหลับไปเลยแบบไม่ตื่นใช่ไหมครับโอ้โหหนักขนาดนั้นเลย
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะตอนหนักขนาดนั้นตอนกลางคืนนอนจับมือแฟนนะคะนอนจับมือสามีเนี่ยบอกสามีเลยว่า
โอ้
ฉันอาจจะไม่รอดจากคืนนี้ไปนะคือบอกลาทุกคืนบอกลาแกทุกคืนค่ะใช่
โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
พอดีจำได้ว่าหลายปีก่อนเนี่ยไปซื้อหนังสือของคุณหมอคนหนึ่งมาอ่านเป็นคุณหมอ
ครับ ครับ
สัญชาติอเมริกันแล้วก็ท่านพูดถึงเรื่องเจล
อืม อืมอาหารเสริมแบบเจล
ค่ะใช่ก็เลยลองเข้าไป search ดู
ครับ
ค่ะแล้วก็ หน้าปกหนังสือคือรู้สึกจะเหมือนกับชื่อว่า ถ้าคุณหมอไม่รู้จักอาหารเสริมก็คือคุณอาจจะตายได้
อืมอาจจะแบบว่า
คนไข้อาจจะเสียชีวิตได้อะไรประมาณนี้ก็เลยลอง
อ่าใช่ครับ
search อยู่ก็ไปเจอ คุณ
ตัวเจลเจอผมเจอผม
โจ
<laughs> แต่คือตอนนั้นหาผู้เชี่ยวชาญที่ตัวจริงที่เขาจะแนะนำได้ประมาณนั้นใช่ไหมครับอืม
ค่ะ ค่ะใช่แต่ว่าคือไม่ยอมตอนคุยกับคุณโจครั้งแรกไม่ยอมบอกคุณโจนะคะว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรเพราะว่าคือเป็นคนไม่ชอบซื้อของทางเน็ต
อืม อืมอืมอืม ครับ อืมไม่เคยซื้อของนักเน็ตมาก่อน
อะไรประมาณนี้ ค่ะใช่แล้วไม่ชอบให้มีคนมาชี้นำ
ครับ มาตื้อง้อขอขายอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับอืม
ชี้นำว่าของเขาดียังไง
อืม
แล้วเป็นคนชอบลองของ
ครับ
คือลองเองดีกว่าที่เขาจะชี้นำเพราะว่า
อืม
คือด้วยความที่ว่า เคยซื้อผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาจากอเมริกาแล้วก็เขาก็จะประมาณว่าชี้นำอยู่ตลอดเวลาว่าของเขาดียังไง
ครับ อืม ครับ
ค่ะก็เลยว่าไม่อยาก
อืมอืมอืม
ให้ตรงจุดนั้นเนี่ยมาเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
มาจุดประเด็นให้เราอาจจะทึกทักไปเองว่าของเขาดีจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อคืออยากพิสูจน์ว่าอ่ะ
ค่ะอยากพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ก็ถามคุณโจแล้วก็ซื้อมาแล้วลองใช้ว่ามันดีจริงหรือเปล่าประมาณนั้นใช่ไหมตอนนั้นคือป่วยมาตอนนั้นสั่งตัวไหนบ้างครับที่แบบว่าลองทดลองทานนะครับ
ค่ะใช่ใช่ เออ พี่หมิงสั่งมี
นี่คือเป็นอูมิ
อูมินะคะแล้วก็มีฮาร์ทนะคะแล้วก็
ฮาร์ดก็คืออยากให้เพิ่มพลังผมก็แนะนำฮาร์ด
ค่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ XO สั่ง
เอ็กโซนะครับ
ค่ะ สั่งมา3ตัวแล้วก็ลองทานดู
ครับ
ทานประมาณ15วัน
อือฮึ
คือทานไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละค่ะก็ไม่ได้คิดว่ามันจะช่วยอะไรได้มาก
ก็ทานอะไรเสริมอีกอย่างหนึ่งในชีวิตแค่นั้นเองก็เออก็ว่าถ้ามันดีก็คงจะดีแล้วเป็นยังไงบ้างหลัง15
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
วัน
15วันก็รู้สึกเอ๊ะทำไมฉันไม่รู้สึกเพลียอีกแล้ว
ที่อาการแบบตอนคืนต้องจับมือกันแล้วนี้มันหายไปอย่างนั้นใช่ไหมครับอ๋อ
มันหายไปก็คือหายไปโดยที่เราอ้าวฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วเหรออะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ
อื ม
แล้วหลังจากนั้นคือก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่อมาเรื่อยๆ
ครับ
พี่เป็นคนโรคความดันสูงใช่ไหมคะก็จะนอนดึกไม่ได้ ถ้านอนเลย4 ทุ่มพี่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ทั้งวันเลยพี่จะต้องคลื่นไส้วิงเวียนบ้านหมุน จะลำบากมากอาการแย่มาก แต่พอพี่ทานฮาร์ทไปได้เดือนเดียว ลูกชายเนี่ยค่ะเอาฮาร์ทมาให้ทาน เดือนเดียวเท่านั้นนะคะอาการหายเป็นปลิดทิ้งเลย แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อมาอีกประมาณสัก6 เดือนได้ค่ะ คราวนี้หมอสั่งให้หยุดยาความดันเลยค่ะ ที่เคยทานยาความดันวันละเม็ดวันละเม็ดวันละเม็ดเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้ทานแล้ว
คือนกนะคะ ลูกสาวเนี่ยเห็นมากับตัวเลยก็คือว่าเป็นหัวใจรั่ว
หัวใจรั่ว หัวใจรั่วเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง
หายใจไม่ทัน
หายใจเป็นไงนะคะ
ไม่ทัน
หายใจไม่ทันหายใจไม่ออกใช่ไหมเป็นมานานแล้วยัง
เป็นตั้งแต่กำเนิดค่ะพี่กบก็คือว่าน้องไอเหมือนเป็นวัณโรคเลยค่ะ
เหรอคะ เหรอ
ไอตลอดไอจนถึงขนาดว่าเราคิดว่าลูกเป็นภูมิแพ้ค่ะ
อาการเริ่มแรกมาจากไหนคะ
ใช่ ก็มาจากการไอเนี่ยค่ะพี่กบแล้วเป็นปอดบวมตลอดเป็นทุกปี
ไปทำให้หัวใจรั่ว
ไม่ค่ะเราไม่รู้พอเราไปตรวจเราคิดว่าเป็นภูมิแพ้แต่จริงๆแล้วคือเขาหัวใจรั่ว3
ค่ะ
เซนแล้วตั้งแต่กำเนิดแต่คุณหมอไม่เคยมีท่านไหนตรวจพบ นะคะ
หลังจากที่รู้แล้วนกทำยังไงต่อ
ก็คุณหมอบอกว่าคุณแม่ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นล่ะต้องให้กล้ามเนื้อน้องกล้ามเนื้อหัวใจน้องให้แข็งแรงนะคะแล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้น้องหน่อยจากน้องประมาณ22
ค่ะ ค่ะ
โลเนี่ยให้เพิ่มเป็น 25 นะคะถึงจะรับการ
ค่ะ
Open Heart ได้แต่หลังจากนั้นนะนกได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะชื่อว่า Heart นะคะตัวนี้เลยค่ะก็คือว่าให้ทานวันละ1ซองค่ะพี่จากนั้นนะคะวัดผล1เดือน
ฮาร์ดนะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะการเต้นของหัวใจลูกนกเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่หัวใจไม่รั่วแล้วสามารถรับการ Open Heart ได้ โดยที่น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้น
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานฮาร์ดไปแล้ว
หายใจทันค่ะ
หายใจดีขึ้นยัง
มันหายใจดีขึ้นไม่หอบแล้ว
ไม่หอบที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจยังไงบ้างคะ
ก็เป็นโรคหัวใจมา10 กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็กินยาที่บ้านคุณหมออยู่ประจำ15 วันครั้งนะคะ 20 วันหลังจากที่ทานหมอก็สั่งให้หยุดยาหัวใจ คือตัวเวลาพามิวอะค่ะ
หมอสั่งเลยเหรอคะ
หมอสั่งเลยค่ะ แล้วตัวเองก็บอกว่า คุณหมอหนูไม่กล้าค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนู
หัวใจหนูหยุดเต้น
ใช่ เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แต่สุดท้ายหมอก็บอกไม่เป็นไร คุณก็ทานอาหารเสริมตัวนี้ไปเลยคือเอเจลค่ะ
อ๋อ
นอกจากจะเป็นแพ้โรคหัวใจแล้วเนี่ยก็เป็นโรคหัวใจซะเองด้วย ตอนนั้นผมก็มีอาการที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดหัวใจแล้ว อาการที่สำคัญอันหนึ่งคือเวลาออก กำลังกายเนี่ยเช่นขึ้นบันไดไป3-4ขั้น3-4ชั้นของตึกเนี่ยมันจะเกิดมีอาการเหนื่อยง่าย แล้วก็มีเจ็บหน้าอกนิดหน่อย อันนั้นก็แสดงถึงว่าเส้นเลือด ที่เลือดจะส่งไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจมันไม่พอก็ทำให้เกิดมีอาการเจ็บอก มันมากพอที่ถึงจะต้องไปตรวจเส้นเลือดของหัวใจ ที่เรียกว่า ฉีดสีเข้าไปเพื่อจะดูเส้นเลือดหัวใจ และพบว่ามีส่วนที่ตีบที่สำคัญมากเลย ถึงกับต้องได้รับการรักษาโดยที่ไปทำบอลลูน หลังจากที่ใช้ฮาร์ทแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นเลย อาการต่างๆ ก็เรียบร้อยดีไม่มีอาการเหนื่อยง่าย ไม่มีอาการเจ็บหน้าอก
มีปัญหาเรื่องเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอยู่หนึ่งเส้นนะครับ เมื่อเราทำบอลลูนเนี่ย จะป้องกันไม่ให้หลอดเลือดแตกนะครับ ตรงนั้น ก็ทดลองทานจะเป็นฮาร์ด กับยูมินะครับ ทานวันละ5 ซอง รู้สึกว่าดีนะรู้สึกดีมากๆเลย รู้สึกว่าแข็งแรง รู้สึกว่าตัวเองกระปรี้กระเปร่าสดชื่น แข็งแรงมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา ก็ผ่าตัดมีพร้อมกัน3 คนอายุ 60 อายุ 55 ประมาณนั้น และก็อายุประมาณ40กว่า หมอบอกว่าของผมนี่อายุมากที่สุด และก็ทำง่ายที่สุด ผมก็งงเพราะผมสูบบุหรี่มา 30 ปี ตอนที่ทำมันน่าจะทำให้ความดันนี่เปลี่ยนแปลงมากๆ จนถึงขั้นหลอดเลือดแตก แต่หลอดเลือดแข็งแรงมากไม่เป็นไรเลยนะครับ ขอบคุณเย็นนะครับ ที่ทำให้ผมอยู่ได้นะวันนี้ ไม่งั้นผมตายไปแล้วนะครับ
ชื่อ ป้าบุญปันอยู่ที่อำเภอจุน มีปัญหาสุขภาพคือเป็นความดันสูงแล้วก็หัวใจโต ตัวเอ็กโซ แล้วก็อูมิ แล้วก็หาใช้ไปประมาณอาทิตย์ความดันลดทุกครั้ง ไปวัดไปตรวจก็ไม่ลง 160 70 แต่ตอนนี้ลงละค่ะ สบายแล้ว อาการดีขึ้น หัวใจโตก็ไม่โตคือไม่อยากกินยากลัวไตวายแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้ขอบคุณเอ็กโซอูมิแล้วก็หา
อาการนี้เริ่มต้นตั้งแต่น่าจะเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว นะครับ ตอนนั้นอายุประมาณ 30 เศษๆระหว่างที่เรานอนเราหายใจไม่ออก คือเราหยุดหายใจไปเองโดยที่เราไม่รู้ว่าหยุดเมื่อไหร่ มันก็จะดิ้นทุรนทุราย แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งอยู่พักหนึ่งแต่ช่วงหลังๆนี้มารู้สึกมันจะหนักขึ้นนะครับจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งมีน้องคนหนึ่งเป็นน้องที่ผมรักมากเลยแนะนำสินค้าอาหารเสริมตัวนึงให้ผม ผมก็ยังไม่ใส่ใจ แต่พอรู้ว่าตัวนี้อาหารเสริมนี้มันเป็นเจล นะครับเป็นเจลตัวหนึ่งน้องเขาบอกว่ามันสามารถดูดซึมได้เร็วมาก แต่ก่อนผมก็รู้จักอาหารเสริมมาเยอะนะครับ ก็เคยซื้อมาหลายยี่ห้อเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ ทานมั่งไม่ทานมั่งอยู่ในตู้เย็น แต่พอน้องเขาไม่แนะนำตัวนี้ ในจังหวะที่เราเอ๊ะเราจะลองดูไหม เพราะว่าเราร่างกายเราเป็นแบบนี้ เราน่าจะหาอะไรมาลองทดลองดูก่อน ผมก็เลยเริ่มทดลองเจลที่ชื่อว่าฮาร์ดนะครับ มาใช้กับตัวเอง 2 กล่องที่บ้านนะครับ อาทิตย์แรกนะครับ อาทิตย์แรกที่ทานแล้วมัน7ซองเนี่ย พอออกกำลังกายรู้สึกว่าหัวใจมันเต้นปกติแหละ แต่ก่อนตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตัก ตอนนี้รู้สึก เอ๊ะ มันเต้นปกติ มันแล้วเราก็คลำหัวใจดู มันทำไมเต้นเบาลง เต้นตึก เพราะก็คือมันปกติแล้วรู้สึกเออดีนะ ผมก็เลยทานต่อ ในช่วงที่ทานมา2กล่องประมาณ2เดือนเศษเนี่ย อาการที่ไม่หายใจระหว่างหลับไม่มีเลย ก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้น และอาการที่นอนหงายไม่ได้ ก็เริ่มนอนหงายได้ผมอยากจะเป็นวิทยาทานให้ เพราะว่าสิ่งที่ผมผจญมาในตลอดชีวิต 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย บางครั้งมันเป็นทุกข์ไหม มันก็เป็นทุกข์ในการจะนอนแต่ละครั้งแต่ละคืน ถ้ายิ่งเราออกกำลังกายหรือทำงานเหนื่อยมาเนี่ย เรานอนเราจะคิดเสมอว่า เอ๊ะ พรุ่งนี้เราจะตื่นไหม ลูกเต้าเราจะเป็นยังไงบ้างถ้าเราไป ผมอาจจะโชคดี ที่ต่อสู้มันมาได้ รู้สาเหตุของมันแล้วก็อาจจะพลิกไปตามสถานการณ์แต่ละครั้งแต่ละครั้ง แต่เชื่อนะครับ ใน1นาทีที่ผ่านมาแต่ละครั้งที่มันเป็นเนี่ย โอ้โห ถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราหันมาดูแลสุขภาพดีกว่าไหม
จากสถิติข้อมูลการเสียชีวิตของคนไทย ปรากฏว่าโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดติด1ใน3ก็คือโรคหัวใจ จากการเก็บข้อมูลทำให้เราพบว่ากว่า 80% เสียชีวิตด้วยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ทั่วโลกมีผู้ต้องตายด้วยสาเหตุนี้ถึง 17,300,000 คนต่อปี หรือเฉลี่ยชั่วโมงละ 2 คน และมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคน ถ้าหากตัวคุณไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด คุณคงรู้จักใครสักคนที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว คนที่คุณรัก ทุกคนได้รับผลกระทบจากสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด และปัญหาที่เราทุกคนได้ประสบในปัจจุบันนี้ มันสำคัญกว่าที่เคย ที่จะดูแลสุขภาพหัวใจของคุณ ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทคือวิธีที่ยอดเยี่ยมเพื่อการนั้นเรารวบรวม ส่วนผสมต่างๆมากมายเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์บำรุงหัวใจและหลอดเลือดที่ยอดเยี่ยมนี้ การศึกษาจากวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือดแสดงให้เห็นว่าส่วนผสมเหล่านี้ที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์ฮาร์ทนั้นเป็นส่วนผสมที่สำคัญเมื่อคุณต้องการที่จะดูแลหัวใจและหลอดเลือด หนึ่งในส่วนผสมเหล่านี้คือทอรีน ทอรีนคือกรดอะมิโนที่มีประสิทธิภาพมากในการเสริมหัวใจ มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเฉพาะของหัวใจ และเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราผลิตขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ เราจำเป็นต้องเสริมระดับเหล่านั้นของมัน เพื่อช่วยให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้น ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งในส่วนผสมสำคัญ นั่นคือโคคิวเทน โคคิวเทนสร้างได้ในทุกเซลล์ของร่างกาย และที่สำคัญที่สุดมันถูกสร้างขึ้นในเซลล์หัวใจ เพื่อสร้างพลังเพื่อเสริมความแข็งแรง ถ้าคุณไม่มีหัวใจที่แข็งแรงพอ คุณก็จะเจอปัญหา โคคิวเทนช่วยให้หัวใจแข็งแรง คาร์นิทีนเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เสริมระบบหัวใจและหลอดเลือด กรดอะมิโนที่คล้ายกับทอรีน หนึ่งในส่วนผสมที่เรามุ่งเน้นจริงๆ คือส่วนผสมที่เรียกว่าเห็ดนางรม เห็ดนางรมมีส่วนประกอบบางอย่างอยู่ในนั้น ที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลอยู่ในระดับที่ดีเท่าที่ควรจะเป็น เราต่างมีคอเลสเตอรอลที่ดีและคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ผงเห็ดนางรมช่วยในการสนับสนุนคอเลสเตอรอลที่ดี และรักษาระดับเหล่านั้นให้สมดุล กรดโฟลิก ซิลิเนียม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยปรับระดับสารโฮโมซิสเตอีน ที่เป็นตัวเพิ่มคราบไขมันต่างๆ และระดับไขมันต่างๆในร่างกาย เมื่อรวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกัน คุณจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ทรงพลังในการดูแลหลอดเลือดและหัวใจ ที่จะทำให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุด เมื่อเรารวมส่วนผสมเหล่านี้เข้ากับเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล มันจะยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก ส่วนผสมแต่ละอย่างอันทรงคุณภาพ ที่ถูกแนะนำโดยวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือด สารอาหารเสริมรูปแบบเจล ที่ทำให้ทั้งหมดนี้แข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อคุณรวมส่วนผสมเหล่านี้ ความสามารถในการดูดซึมจะไปสู่จุดสูงสุด มันช่วยนำสารอาหารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกาย อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนำพวกมันเข้าสู่หลอดเลือด ซึ่งจะทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีจริงๆ เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกขั้น นำไปสู่อีกระดับหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทที่มากับเทคโนโลยีอาหารเสริมแบบเจล มันยอดเยี่ยมไปเลยครับ